น้องเนาะ ก่อนอื่นมาเนี่ย กราบสบายดีสบายดีแหละ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คน ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศพ่อแม่พี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องของบ่าวเนิร์ดบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเปิดคลิปมานี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเลย มาเนิร์ดก็สิมาเล่าเรื่องราว ของไอเตียงเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย คือเป็นยูทูบเบอร์ ใน สังคม เนาะพ่อแม่พี่น้อง ในสังคม ในประเทศลาว เนาะพ่อแม่พี่น้องเลย อ่า วันนี้ ได้ติดตามเพิ่นตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดช่อง ลงใหม่ๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยอ่าตก วันนี้ เขาไปเบิ่งในการเว้าการจาของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางวันนี้ก็ เดี๋ยววันนี้ก็สิเว้าให้ฟังพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้หากเลิกงานมาก็อาบน้ำกินข้าวแล้วก็มาเปิดคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางวันนี้ก็ บ่ได้ลงคลิป สองสามมื้อแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาลง ถ่ายคลิปพ่อแม่พี่น้องเนาะ จังใดก็ต้อง กราบขอโทษขออภัย นำ เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าต่อ อันนี้ไปเห็นในมุมมองของอ้ายเตียงเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่ต้นพุ่นแหล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็สิมาเล่า สู่พี่สู่น้องฟังกัน หรือว่าการเว้าการจาของเพิ่นนี่ก็ เสียง นิสัยใจคอเพิ่นนี่ก็ดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ เพิ่นก็ มีน้ำใจเนาะพ่อแม่พี่น้อง มี น้ำใจ ช่วยเหลือ สังสังคมเนาะพี่น้องในสังคม เพิ่นก็เปิดช่องแรกๆแล้วที่บ่าวเนือดก็เข้าไปตามไปติดตามช่องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ไปหมด หลายๆบ่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวเนือดก็ค่อยมีเวลาลงคลิปพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดงานเนาะเลิกงานมาก็เมื่อย บ่าวเนือดก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปลง หรือว่าอัพคลิปลง ทางบ่าวเนือดก็ตอนนี้ก็สิเข้าเที่ยงคืนแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็ก็เลยมาเปิดคลิปเนาะเพราะว่าบ่าวเนือดก็บ่ได้เปิดคลิปหลายมื้อแล้วเนาะ อืม เพิ่นก็ ในมุมมองของบ่าวเนือดเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ มีน้ำใจช่วยเหลือคนใน หรือว่าคนทุกข์ยากอะไรพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็มีน้ำใจไปหาช่วยเหลือ คนเนาะ แต่ ทางบ่าวเนือดติดตามมาเพิ่นตลอดเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวเนือดเห็นแล้วโอ้ เสียงการเว้าการจาของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ เสียงม่วนเสียงคอเพิ่นเว้าการเว้าการจาของเพิ่นนี่ก็ดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวเนือดก็มักใน การเว้าการจาของเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง บ่าวเนือดชื่นชมในตัวของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวเนือดก็ ยังเว้าบ่ค่อยเก่งปานใดพ่อแม่พี่น้องบ่าวเนือดก็สิพยายาม สิพยายามเว้า คืออ้ายเพิ่นอยู่ ก็สิพยายามเว้าให้เก่งๆแบบอ้ายเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า บ่าวเนือดก็เป็นมือใหม่เนาะ ก็ การเว้าการจาของเพิ่น ดีพ่อแม่พี่น้องเลยทางอ้ายเพิ่นเนี่ยเนาะ คนติดตามเพิ่นนี่ก็หลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย ก็ ตั้งแต่ต้นเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวเนือดเห็นก็ เพิ่น ถ่าย คลิปลงแรกๆ แต่ก็เป็นคลิปเก่าแล้วล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวเนือดยังหาว่าแต่หาบ่เห็นเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าสิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เอาน้องพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาให้เบิ่งคลิป ที่เพิ่นไปช่วยเหลือยายคนหนึ่งน้องพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยว มาครับมาเบิ่งมาชมนำกันพ่อแม่พี่น้อง เอาน้องพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่ง ว่าเพิ่น
แต่จะวูกู้ไฟแล้วก็แม่นบัก อยู่นี่กับ แม่ก็อุกอกอุกใจถึงเมื่อนี่แหละอยู่ผู้เดียวเจ็บไข้ได้พยาธิก็
นี่พี่น้อง ยายเพิ่นที่เพิ่นถ่ายลงนะ
เว้า
ทางไอ้เตียงเพิ่นถ่ายลง
ตอนนี้เจ็บเจ็บป่วยอย่างนี้บ่
ลุกก็บ่ได้ก็มี เทื่อก็เจ็บหัวก็มี เออ
อืม
เทื่อก็ไข้ก็มีนั่นแหละ
เออ เด้อไม่เท่าเด้อ อ้าย มีข้าวหาลูก
อืมทางไอ้เตียงเพิ่นเอาเข่าให้ยายเพิ่นเอาไปพี่น้อง
แล้วก็มีนม โอ้ย จุไผ่ก้องกอกก่อยกอกก่อยเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ก็ขออนุญาตเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อ่ะพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันตอนค่ำๆ
ขออนุญาตเจ้าของช่อง
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็คือไอเตียงนั่นแหละเนาะ
อ่าพอดีบ่เตียงมาหายาย อ่าจักยายไปสั่งพี่น้องเอ้ยอยู่บ้าน เอ่อที่บ่เตียงมาบ่เจอแล้วแหละเนาะตั้งแต่ มารอบแรกก็บ่เจอ รอบที่สองก็บ่เจอ รอบที่สามก็บ่เจอ ในรอบที่สี่เลยพี่น้อง มื้อนี้มาสองรอบเลย
อืม ถ่ายเพิ่นมารอบที่สี่
นะฮะก็เจอแล้วพอเตียงเห็นในคลิปบอดี้นะก็ได้อีตนเนาะพี่น้องเราอยู่คนเดียวเนาะนี่แหละ
อืม
มองเงียบๆเนาะ จะขี้กินที่อยากไงพี่น้องเลย เออ ไปเข้าไปหาแล้วก่อน
มาพังนำกันนะพ่อแม่พี่น้อง
อยู่บ้านหนองไห้นะพี่น้องนะเมืองจะปังทองแข็ง
เพิ่นมาเบิ่งยายคนหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ๋อเพิ่นว่ายายคนนี้ เพิ่นอยู่คนเดียวเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ฮะ มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย
อยู่ในคลิปเห็นในคลิปบอดี้กับ อ่าเห็น แล้วอะไรอีตูนแล้วพี่น้องเลย มาที่ไหนก็บ่เจอบ่เจอเดี๋ยวตู้ไพ่เฮ็ดอีจัง ยาย สบายดีโต้ เฮ็ดหยังน่ะ
อืม
ดังไฟ
นางไพ่ ที่ที่หนึ่งเข่าบ่ เจ้าสิเฮ็ดหยังเจ้าสิหนึ่งเข่าบ่
บ่บ่ได้นั่ง
อืม
ดังไฟ
นางไพ่เฮ็ดหยัง
เออ
เฮ็ดกินบ่
เฮ็ดกิน เฮ็ดกิน
ได้หยังกินมื้อนี้
ได้เฮ็ดอันนั้นกินแฮด
กินเฮ็ด
กินแฮด
ตีนเฮ็ด
กินแฮดกินแฮด
อ๋อแบบได้น่ะ
ฮะ
เอายายเราคิดเอ่อเอา
นี่ลูกสาวยายเพิ่น
อันใช้นะอันอันตีนเฮ็ดตีนนั่นน่ะให้เขาเบิ่งนี่
เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เออ เฮ็ด
เฮา
กิน
เฮาเฮาถามเจ้านี่เจ้าไปใช้นี่ตู้ เฮามากลางเว้นบ่เห็นเจ้า
ฮะ ไป หาอะไร
หาหยัง
หา เกลือไก่
หาเนี่ยมาเกลือไก่
ยังเกลือไก่
โอ้หาปวกบ่ บ่
เห็น
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่
มีหยังแน่
จักอยู่
เจ้ากินอยู่บ่แหละ
เออกินอยู่ ยังทุ่งหนึ่ง
ยังถุงหนึง
ยังบริไข่
ฮะ
บริไข่ยัง
บ่ได้ไข่ คือบ่ไข่แบบมาไข่มึงลูกมันโอ้ยเนาะ
แล้ว
อืมถ้ามาป้ามันนี่เห็นอยู่เนาะ เอ
คือว่าทำแดะ
อ มากลางเว้นก็มาจะบ่เห็นเจ้า มันจะ โอ้ยเป็นอะไร
บริไข่หลวงพ่อลูก ไม่ได้เลยจะดีเออ
มาเนี่ยเห็นอยู่
บ่เห็นดิ
ใช่มาเบิ่งดู โอ้ปะฟังมันเองเนาะน้องเด้อกระบะ
ตอนนี้ก็ง่วงแล้วน้องเพิ่นเมาเพราะว่ามันดึก
ยังกับพี่ใจแล้วลงเรือน่ะเออเออ
บ่กล้ากินบ่
ขอโทษขออภัยน้องพ่อแม่พี่น้อง
แล้วว่าอัน นมหันเห็น
ข้าวเห็นบ่
แล้ว
ข้าวก็มี
เข้า กินก็ อันนี้ยังต่อเนี่ย
เอามาเบิ่งดูอันไหนมันเหลือเจ้าบ่กล้ากิน
ยังไข่ไข่แล้ว
ฮะ
เออ เออ เพราะว่าเจ้าไปใส่ง่ายไม่ใช่ดิอืม
อ๋อ
เจ้าไปใส่ง่ายลูก
ประตู
โอ้ คือว่ามาทีเดียวเลยก็
เอ่อ
หายวับเข้าไปดิ เออ
อันนั้นน้องเฮานั่นน่ะ อันนี้บ่บ่กล้ากินน่ะ
เออยังบ่ทันได้แกะไอ้นี่นะ
เอ่อบ่กล้ากินบ่
กล้าถึงวันแล้วค่ะ จักเม็ดยังยังบ่ได้แกะหรอก
อ๋อบ่บ่จักเลย ขนม
เออเออ
ขนมปังหิมะ เบิ่งเฮาสิแกะให้เด้อ อ่า
น่าสงสารยายเพิ่นน้องพ่อแม่พี่น้อง อยู่ตัวคนเดียวเนาะ
ยังบ่ได้แกะเบิ่งขนมปัง บ่ติงชื่อมาไว้ที่ตะหึงนะ
ชุมือชุมือบ่เห็น เออเออ
ขนมปัง
ขนมปัง
โดย
ยังก็หนักๆนี่มันจะนี่
อื
เออ
ม
เอ่อว่าลูกคันสิมาทำบ่เห็นนี่โอ้
มาน่ะบ่เห็น
มาทีเดียวหันแล้วก็วับเข้าไป
วับเลย
เออบ่เห็น
เอ่
เออ
อ
เออ
เอ่
เออ
อพี่น้องเอ้ยอันขออนุญาตหนีบไมค์เลยครับ
เออ
อันเจ้าน่ะชื่อไม่เท่าไปทาง
อ่า แม่แม่เฒ่าเริ่ม
ไม่เท่าเรื่อง
เออ
เอ่ออายุจักปีแล้ว
อะ
อายุจักปี
บ่จักตีลูก
บ่จักเลย
บ่จักเออ อืม
จะอยู่กับไผนี่นะ
อยู่ผู้เดียว
ลูกเต้าไปใช้ซั่นน่ะ
ลูกเต้ากับบ่จักแล้วลูกเต้าเขาก็ไป เฮ็ดได้ฉัน
ไปใช้น่ะ
เอออยู่ก็ได้หากบ่เห็นชนปานนี้
เออ
เออ เลยว่าแม่นี่หันเฒ่าแล้ว
อืม
แก่แล้วเออ
อืม
กะว่าที่แล้วจะว่า แม่หันไปบ่ได้เขาเข้าไป เออ
อืม
ฉันนี่ ไอ้ชื่อว่าที่ไหนไม่รู้เว้ยเออ เออ
อันลูกเต้าก็อยู่บ้านนี่บ่
ฮะ
ลูกเจ้าน่ะอยู่บ้านนี้
เอออยู่บ้านนี่แหละครับเอาผัวฮะจักอยู่ไทยอยู่ไทยแม่บ่จัก
เอา บ่จักเลยบัดนี้น่ะ
บ่จักเลยเดี๋ยวว่า
เอ อ
อืม แม่ก็เฒ่าแก่ชราไปแล้วโอ้ย
อืม
แม่อยู่บ่ได้
น่าสงสารยายเพิ่นแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ลูกเต้าหั่นน่ะคือว่าแล้วเขามีแนวคิด เออ
เพิ่นบ่ได้มาเบิ่งมาแยงเจ้าบ่ซั่นน่ะ
แนวคิดแนวใด แนวคิดไว้ที่ เออหรือว่า จักเสียงแหละเขาบ่มักบ่รู้ว่าที่ใดเออแม่ก็บ่จัก
ลูกจะมีแต่คนลูกจ้ะ
ว่า ลูกผู้เดียว
ผู้เดียวซ้ำผู้หญิง
เดียวโอ้ ผู้หญิงแล้วก็เอาผัว
เออ
หากจักอยู่ไสอยู่ไส
บ่จัก
เออบ่จัก
เอ้า
ลูกหลานเขามีแนวคิดแล้วเขาใหญ่เลยเขาก็ไปเดี๋ยวว่า แนวคิดแล้วเขากำแนวคิดเขาจะบอกบ่เลยที่ไหนหรือว่ามีผู้เว่าผู้ว่าให้เขาบ่จัก ทีนี้ เออ อันก็ได้ มีผู้เว่าว่าโอ้ยนั่นแม่นี่หันอยู่ก็ บ่พอดอกว่าซั่นน่ะ อืมเขาก็ว่าโอ้ย
แต่พ่อได้จะไปใช้พ่อเฒ่าไปใช้
เขา พอเฒ่าเขาบ่มีเออ
เอ้า
หย่ากันตั้งแต่แม่ยังหนุ่ม
เออ
เออฉันเด้ เออ
เลิกกันหย่ากันตั้งแต่ยังหนุ่มพวก แต่อยู่กับลูกสาวตะกี้น่ะบ่
ที่ที่หันกะเออเลี้ยงลูกสาว
เออ
ผู้หญิงอ่ะผู้ชายมันจะเริ่มอ่ะนะอ่าผู้ชายอ่ะผู้นึงก็เพิ่นเสียมันเสีย
อืมอืม
ได้
แล้วบัดนี้หันกับผู้หญิงในหันก็ เออเขาใหญ่มากเลยเขาก็ไป เออ ตามในคิดเขาบอกรู้ว่าที่ใดบ่จักแม่บ่จัก
อืม
น้ำเขาตัวว่าเออ
ได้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 
อืมก็บ่มีให้มีหน้าบ่จังละบ่เออเขาก็สิว่าบ่จังละบ่ เราบ่มีงัวมีควายก็บ่มีแล้วเฮ็ดได้ งัวควายก็เบิดแล้วทุกคนไอ้นาตะกาก็เบิดแล้วบ่มีหยัง
โดย
มัดนี่หันหรือว่าเขาไปทั้งบ้านทั้งเมืองว่าเขาตำในคิดเขาก็บ่จักลูกเอ้ยเออ จังไดนี่ผู้ว่าผู้ว่าให้เขา เออแล้วแม่เนี่ยอยู่ ผู้เดียวบัดนี้ อยู่ผู้เดียวนี่แหละนี่นี่แหละเขาก็หนีไปเออบ่ว่าแล้วบ่บ่มีบ่มี หากเขาจะเขาไปทางไหนทางใด แล้วว่าเขาสิมีแนวคิดที่หากับบ่จัก แม่ก็บ่ฮู้เขาก็บ่เว้าต่อแต่นั้นร้านให้นะ เออ เออ
โอ้
แล้วเขาก็อยู่นำแม่
อ่า
อืม
แต่เจ้าอยู่ผู้เดียวในจักปีแหละ
แล้วก็ ทีนี้ค่ะก็ลูกหลานอยู่นำ
อืม
อืม อยู่นำเลย บัดนี้บัดเข้าไปเลยบ่จักแต่ว่า
อืม
เขาตั้งแนวคิดเขาหรือว่าได้ไรบ่จักแม่เอ้ย หากับปีเดียวนี่แล้วสองปี เออคันว่ามาก็ได้ เออ จักเดือนนั่งก็ เออเข้าไป ลืมแล้วหลานได้ดีนี่ เออ เอาลูกหันน่ะก็เอาผัวแล้วก็ปุ๊บคุณ เอออยู่ เออบ้านใหม่ ที่เสียง คุณเจ้า คุณเจ้าอะไร เออ อะไร ลูก ผู้หนึ่งหายเสีย เออ
ลูกสองคนเสียผู้หนึ่งยังผู้หนึ่ง
เออมีอยู่ผู้หนึ่ง อ่า
แต่บ่บ่อยู่น้ำซ้ำ
จะเขาเป็นแนวใดแนวใดแม่ก็บ่จักแม่ก็บ่จักแนวสิ เออไปหาไปเล่าเนี่ยนะ เออ
ง่วงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อะไรกับแม่บ่จัก
ทางบ่เทื่อ ขอโทษขออภัยเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
โดย บัดนี้เจ้าอยู่ผู้เดียวแล้วเจ้ากินหยังให้เอาข้าวน้ำมาให้เจ้ากิน
เออก็ เขา จักแม่นผู้ใดแหละเอามาอ่านแล้วก็ เออหรือว่า
น้องเฮา
ก็บ่จัก
น้องชายเฮา
แต่ว่า
เบาลีคนตัวใหญ่ๆขาวๆบ่
เออ
แม่นบ่ คนตัวใหญ่ๆบ่ตุ้ยๆบ่
ผู้ใหญ่ๆผู้ขาวๆ
เออ เออนั่นแหละ
แล้วฮะกับผู้ดำๆเออ
นั่นแหละ เอ อ
แม่ แม่รู้จักผู้ใดผู้จำ
น้อง น้องเฮา น้องชายเฮา
จ้า จ้า
โดย
เออ โอ
อัน้ เจ้าบ่ได้มีไร่มีนาบ่
บ่มีลูกเอ้ย ไห้นากะ บ่มี
มีแต่เท่านี้บ่
เออนี่ไร
เออลุงเมฆสบายดีเด้อลุง มีเท่านี้เด้ ดินเจ้าเด้ดินเจ้ามีเท่านี้บ่
โอ้กระเด็นรวมลูกเอ้ย
นี่ดินดินรวมบ่นี่นะ
แล้วอยู่ที่ก็ได้ แม่ก็จะเป็นอะไรแล้วบ่จัก
นี่ดินรวมบ่บ้านให้อยู่บ่ อ๋อ
ดินรวมในทางเอา คนทางเอาทางเอา นะ เออ นั่นแหละลูกหลานจังว่า แต่เขาผู้ภัยแล้วเขามีแนวคิด บอกรู้ว่านี่ไหนอย่างนั้นเขาว่า เออบ้านเมืองว่าก็บ่จักแม่ก็บ่ฮู้จะนะ เออ อยู่ดีกับบ่มีโอ้ยฉันฮักเลย ว่าฉันนะ
โดย
โอ้ แม่ก็อุกอกอุกใจคือเมื่อนี่แหละอยู่ผู้เดียวเจ็บไข้ได้พยาธิ
อ่า อันนั้นเห็นแล้วก็น่าสงสารยายเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ตัวคนเดียวว่าซั่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ดึกแล้วเนาะตอนนี้สิหาหลับหานอนแล้ว เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า เที่ยงคืนแล้วได้พ่อแม่พี่น้อง เที่ยงคืน สิบแปดนาทีเลยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กับ หานอนอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า เอาก่อนอื่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เปิด ทุกคู่ทุกคนทุกท่านเนาะพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาเป็นกำลังใจให้เบาเนื้อได้เด้อเนาะ ได้เฮ็ดคลิปลงต่อๆไปเรื่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าเนื้อบ่ผิดพลาดกันใดต้อง กราบขอโทษขออภัย นำ เอฟ ซี เปิดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางบ้านเนี่ยเสียรับหานอนพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่ามื้ออื่นกัน สู้งานต่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย ก่อนอื่น มาเนิดครับ ขอตัวลา จบคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นก็ ขอตัวลาจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้าเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นอย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจ ให้บ่าวเนือดเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้เฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้บ่าวเนือดมีกำลังใจเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะก่อนอื่นบ่าวเนือด กราบสบายดีสบายดีเลย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย